งานที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้สายเดิมเนี่ย แล้วปอกเหมือนเดิมเลย ช่องที่สามนะครับ ช่องที่สาม ปอกเหมือนเดิมเลย ไม่ต้องยาวทีนี้ไม่ต้องยาวมาก ปอกอย่างนี้ประมาณนี้ อ่า อ่า ถ้ามันสั้นก็อีกสักนิดหนึ่งอ่า ช่องที่สามเหมือนเดิม อ่า อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวดูว่ายาวหรือสั้น เดี๋ยวมันจะบอกเราเองว่ายาวหรือสั้นตรงนี้นะ จากนั้นวันนี้ผมจะให้คุณ ย้ำ อ่า แล้วก็สอบงานบัดกรีด้วยก็คือ เป็นปากคีบสีแดง วิธีการเอายางออกปุ๊บ แล้วก็ เอาตัวนี้มานะครับ วาง อย่างนี้ แต่ทีนี้เราก่อนจะย้ำเนี่ย หรือก่อนที่จะบัดกรีเนี่ย เราต้องสวมปลอกก่อน สวมปลอกเข้าไป ทีนี้การบัดกรีเนี่ยมีหลายแบบนะฮะ บางคนแหย่จากข้างล่างนี้ แล้วขึ้นมาบัดกรี นะครับ หรือบางคนแหย่จากข้างบนนี้ลงไปแล้วบัดกรี ซึ่งผมว่าไม่สวย นะครับ จริงๆแล้วถ้าจะให้สวยนะครับ ต้องแทงเสยครับ แทงเสยขึ้นไปอย่างนี้ แทงเสยจากรูข้างในนี้นะ ปึ๊บ อ่า ผมแทงแทงให้ดูเพื่อให้เห็นนะครับ แล้วก็เข้าไปให้สุดอย่างนี้ อ่า สุดอย่างนี้ อ่า แล้วก็ พับลงมา สังเกตพอพับมาเห็นไหมครับ มันจะยาวเกิน อ่า เราก็รู้แล้วมันยาว เราก็ตัด ตัดปลายซะที่มันยาวเกิน อ่า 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 จากนั้นเราจะทำการบัดกรี แต่ถ้าเราจะบัดกรีตอนนี้เนี่ย ตรงนี้มันจะชุบซิงค์ไว้ จะทำให้บัดกรีไม่อยู่นะครับ หรือบัดกรียาก เราก็ ใช้คัตเตอร์ ขูดมันซะ อ่า แล้วก็เหมือนเดิมครับ ไปจุ่มกับฟลักนิดนึง บางๆ อ่า อ่า ปั๊บ อย่าลืมนะ สวมปลอก ปึ๊บ แล้วก็แหย่จากข้างล่าง แหย่จากรูข้างล่างเนี่ยครับ ขึ้นมา ปึ๊บ แล้วดันที่สุดเลย แล้วหักทองแดงมา อ่า มันเลยหน่อยนึงไม่เป็นไร อ่า เราจะทำการบัดกรีแล้วครับ แต่เราบัดกรีอย่างเงี้ยมันจะสะบัดนะครับ มันจะเคลื่อนนะ แล้วก็อ้าปากมัน เราใช้ครีมนี่แหละวางไว้
ไม่ดิ้น
อ่า จะได้ไม่ดิ้น จากนั้นเราจะใช้การบัดกรีนะครับ อ้าว เอามาใกล้ๆเลยนะ หัวแรงนะครับ การบัดกรีที่ถูกต้องคือการบัดกรีโดยที่ ไม่ใช่เอาตะกั่วบัดกรีไปแตะกับหัวแรง แต่แตะกับชิ้นงานครับ แล้วใช้ตะกั่วบัดกรีเนี่ย ให้ความร้อนกับชิ้นงานนะครับ แล้วตะกั่วบัดกรีเนี่ยจะหลอมละลายไป นี่สังเกตนะครับ ผมไม่ได้แตะเนาะ นะครับเดี๋ยวพอสักแป๊บหนึ่งพอหัวแรงมันเริ่มร้อน นะครับ ชิ้นงานมันร้อน นะครับ ตะกั่วบัดกรีก็จะละลาย รอแป๊บหนึ่งเนาะมันร้อนช้าจังแป๊บหนึ่งนะ อ่า อ่าร้อนอยู่ รอแป๊บหนึ่ง เออไม่ร้อน อืม อืมเดี๋ยวนะ อ่าครับตอนนี้มันร้อนแล้วเห็นไหมฮะร้อนแล้วมันจะละลายไปแล้วนะครับละลายไปแล้ว ผมไม่ได้แตะหัวแรงนะครับที่ที่ตะกั่วนะครับอ่า อ่า ก็รอให้มันเซ็ตตัวนะครับ อ่ารอแป๊บหนึ่ง พอมันเซ็ตตัวปั๊บอย่ามือไปโดนนะ อย่ามือไปโดนนะครับเพราะถ้าเรามือไปโดนจะลวกมือเรานะครับ อ่าเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับให้มันเซ็ตตัว นะครับ อ่า พอมันเซ็ตตัวแล้วเดี๋ยวเราจะมาย้ำในส่วนของปากคีบมันนะครับ อ่าในส่วนตรงนี้ครับส่วนตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะหักงอมันลงมาตอนนี้มันร้อนอยู่นะครับอ่าผมช่วยจับนิดนึงอ่า อ่าเนี่ยผมจะ เอาสายไฟเนี่ยให้กดลงมานะครับให้มันเรียบร้อยนะครับ จากนั้น เราจะใช้ ส่วนของการย้ำนะครับ ตรงนี้ถ้าเราเอาตัวหนังสือออกมานะมันจะมีส่วนของ เป็นรูปหัวใจเนี่ยสามรูปหัวใจใหญ่หัวใจกลางหัวใจเล็กนะครับเป็นรูปอย่างนี้ หัวใจใหญ่ หัวใจกลาง หัวใจเล็ก เนี่ยเราอ้าปากนี้นะครับ เราจะใช้หัวใจกลางนะครับไปครอบมันไว้ อ่า นะครอบมันไว้ อ่าแล้วทำการบีบครับ ย้ำลงไป อ่า เท่านี้สายก็จะย้ำแล้วอันนี้ ตอนที่ใส่ทีแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันเลยโค้งหน่อยคดหน่อยอ่ะแต่ก็โอเคใช้ได้ นะครับ อ่ะจากนั้นเราจะเอายางนี้ใส่ยังไงมีเทคนิคนะครับก็ใช้ครีมนี่แหละเหมือนเดิม อ้าปากมันไว้ แหย่เข้าไป แล้วสวมเข้าไปปุ๊บ อีกทีนะครับ เทคนิค การใส่ปลอกยางนี้เมื่อก่อนผมก็ใช้วิธีใช้มือง้างนะ ใช้มือง้างเนี้ยแล้วใส่เข้าไปโอ้โหบางทีก็เอานู่นนี่นั้นยาก วิธีง่ายๆเลยคือ อ้าปากมันไว้ครับ วิธีง่ายๆเลยครับ จับคีมนะจับปากคีบนะอ้าปากมันไว้แล้วใส่เข้าไปที่คีมนี่แหละ แล้วแหย่เข้าไปปุ๊บ อ่าแค่นี้ก็ได้แล้วครับ ในการใส่ปลอกยาง และนี่คืองานที่คุณต้องสอบทั้งสองงานครับ